เดี๋ยวเรามาชิมข้าวโพดหวานกันค่ะว่ารสชาติจะอร่อยไหม รสชาตินะคะหวานธรรมชาติมากๆเลยค่ะไม่มีสารเคมีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะเป็นตอนเย็นเดี๋ยวเราจะเข้าสวนมาเก็บข้าวโพดอินทรีย์เป็นข้าวโพดทับทิมสยามนะคะ ตอนนี้เริ่มแก่แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปให้พี่เจ้าของห้องแล้วก็เก็บไปทานกันค่ะ เข้าสวนเก็บกันเลยเยอะมากเลยนะคะถ้าเราไม่เก็บนี่ก็คือไม่ได้กินแล้วนะคะกระรอกเขากินก่อน นี่ค่ะ ปลูกแบบอินทรีย์มันก็จะประมาณเนี้ยไม่ค่อยทันกระรอกเราจะมาหักกันเลยนะคะ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูค่ะ ถือว่าโอเคนะคะฝักสมบูรณ์ดี ปลูกแบบอินทรีย์ ฝักประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ โอ้โห เห็นไหมอ่ะถ้าหนูไม่เก็บก็จะประมาณนี้ <laughs> โอ้ยพี่มันเป็นอย่างเงี้ย
ทำบุญทำทาน ดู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 
<laughs> โอ้ย
ไม่เป็นไรถือว่าทำบุญทำทานให้กระล่งกระลอกไปนกหนู ยังไงเขาก็กินไม่หมดหรอก
หักหมดอ่ะ อู้ ใหญ่มาก นั่นไง เมื่อเช้าเมื่อเช้าหนูมา นี่ลองรอยการกินใหม่ๆเลยเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ แก่แล้ว สมบูรณ์มากชิมได้ไหม
กินของกระรอกเลยเหรอ
ชิมของกระรอกนี่แหละ กระรอกกับคนก็กินเหมือนกัน หวานมากอ่ะ อืม เป็นนมเลยอ่ะ
อืม
อืม ให้พี่ชิมพี่กัดพี่กัดให้หนูหน่อยถ้าพี่กัดสวย อร่อยไหม อร่อยไหม ป้าเขากัดเยอะมากเลยดูดิ
อืม
เสียดาย แบ่งๆกันไป วันนี้นะคะเราก็มาเก็บข้าวโพดกันก็ได้ประมาณตะกร้าหนึ่งนะคะก็ถือว่าเยอะ ก็จะมีให้กระรอกได้ทานบ้างนะคะแบ่งๆกันไปทำบุญเนาะเดี๋ยวเราจะก็ เดี๋ยวหนูก็จะเก็บนะคะไปให้พี่เจ้าของห้องด้วยแล้วก็แบ่งปันพี่ในตึกเดียวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในค่ะว่าฝักใหญ่ สมบูรณ์ดีไหมเดี๋ยวจะให้พี่ๆดู อันนี้เอาไปทำชาได้นะคะ
ไหนมันเหรอ
ไม่ ไม่นะ นี่ค่ะ แกะให้พี่ๆได้ดูเลย ฝักแบบนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เห็นไหมการปลูก จากเศษอาหารในครัวเรือนของเราเป็นผักอินทรีย์ข้าวโพดแบบอินทรีย์นะคะ ดูสิ ฝักสวยแบบนี้กำลังพอดีเลยนะคะ สุดยอดอะ ถือว่าใช้ได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆพาพี่ๆนะคะมาเก็บข้าวโพดพันธุ์ทับทิมสยามเป็นข้าวโพดอินทรีย์นะคะก่อนหน้านั้นก็แชร์วิธีการปลูกไปแล้วนะคะตอนนี้ผลผลิตของเราโอเคแล้วเราก็จะเก็บไปทานกันโอเคค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะเอาสูตรวิธีการปลูกจากการฝังขยะไปทำกันนะคะสวัสดีค่ะ